ณ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบนของกรุงเทพมหานคร มีสะพานเหล็กอายุเก่าแก่พาดผ่าน มันคือสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกของประเทศไทย สะพานพระรามหก เริ่มสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เปิดใช้งานครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สะพานถูกฝ่ายพันธมิตรทิ้งระเบิดได้รับความเสียหายอย่างหนัก ภายหลังสะพานได้รับการซ่อมแซมให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และมีสภาพดังที่เห็นในปัจจุบัน สะพานที่บูรณะขึ้นใหม่นี้มีความยาว สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เมตร เป็นเส้นทางรถไฟสายเดียวที่เชื่อมโยงการคมนาคมระหว่างกรุงเทพกับภาคใต้ สะพานแห่งนี้ยังเป็นทางสัญจรของประชาชนสองฝั่งน้ำ และเป็นที่ออกกำลังกายยอดนิยมอีกด้วย